อาหารทานเล่นกินง่ายสไตล์จีน ขนมจีบหมูสับเนื้อนุ่มเด้ง หมักกับเครื่องสมุนไพร รสชาติกลมกล่อม เพิ่มความอร่อยด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆ หอมอร่อยลงตัว ว่าแล้วไปเข้าครัวกับพี่หมีกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการผสมหมู เตรียมเครื่องบดสับ เราจะนำเนื้อหมูสับ หมูเด้ง รากผักชี กระเทียม แครอท ลงไปปั่นให้เข้ากันจนละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำส่วนของหมูบดนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่มาใส่ไข่ไก่ แป้งข้าวโพด พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นวดจนส่วนผสมเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เติมซอสปรุงรสเล็กน้อยและเคล้าต่อให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อที่เราจะได้ห่อขนมจีบได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการห่อขนมจีบ เราจะวางแผ่นเกี๊ยวระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ แล้วตักไส้ขึ้นมาประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ รูดแผ่นเกี๊ยวให้เป็นทรง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมซึ้งสำหรับนึ่งกัน เราจะต้มน้ำในซึ้งนะคะ ให้เดือดเลย รองซึ้งด้วยใบตอง ทาน้ำมันให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนำขนมจีบที่เตรียมไว้มาเรียงใส่ในซึ้ง เว้นระยะให้เท่ากัน เพื่อที่เวลานึ่งเนี่ยจะให้ขนมจีบสุกทั่วกันเท่ากันค่ะ จะนำน้ำเปล่าฉีดลงบนขนมจีบเล็กน้อย เพื่อที่จะไม่ให้ขนมจีบแข็ง ลดไฟที่ใช้นึ่งลงให้เหลือแค่ไฟกลาง นึ่งขนมจีบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าขนมจีบจะสุก เมื่อขนมจีบได้ที่แล้วนะคะ เราจะจัดเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่ว โรยกระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆ เพิ่มความฟินกันอีกขั้น เพียงแค่นี้เราก็ได้ขนมจีบแสนอร่อยแล้วค่ะ ไปลองทำตามกันนะ